ลงก่อนนะจบท่านนะครับขออนุญาตเบาเสียงหน่อยนะฮะโอเค วันนี้ผมจะมาโชว์เล่นไททันนะวันนี้ผมจะไปโชว์ตายนะและโชว์ map ด้วย โอเคครับมาเลย เฮ้ยฟันนี่ก็ไม่โดนไอสัตว์พ่อมึงตายเฮ้ย เฮ้ยวิด เฮ้ย หลบยังรอ ไม่เงียบกูหรอก แอนนี่ เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย หวังขาสวยงามมาก อุ้ยไม่โดนอีกแล้วมันจะหนีไปไหนเถอะ สัตว์ก็หนีจังเลย พ่อมึงตาย โอ้ย frame rate ครับวีโอมันเร็วขึ้นเฮ้ยเย้ยจะฟันได้แล้วเมื่อกี้ โอ้ไม่ได้การแล้วมันเกาะลูกบอลละ มีทางเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้ย ไอสัตว์โอ้ย พ่อมึงตาย เฮีย สัตว์เอ้ยไม่ยอมครับผมจะเอาต่อ มาอีกรอบหนึ่ง ขึ้นเกาะเสาเหมือนเดิม รอสักแป๊บเดี๋ยวมันก็โผล่มานะฮะ สุดยอดเลย สุดยอดแล้ว สวยงามอย่างเท่เลย สีแดงเดี๋ยวกับดวงตาที่ใส่แว่น กับผมสีทองที่เป็นนารูโตะ มาแล้วได้ยินเสียงแล้ว แล้วนึงเครื่องผมบัก แป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นิ้วมันล็อกครับ โอเคครับมาแล้วฮะ เมื่อกี้ไป หางานชั่วครู่อะเฮ้ยไม่ได้แง้มล็อกเฮ้ยฝันไม่โดนไอ้สัตว์ ฝันไม่โดนหลังไทยถอยมันขึ้นกำแพงเหมือนเดิมครับ เอาเหี้ยเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยมาแล้ว เฮ้ย เกือบโดนเกือบโดน โอ้ยวิดไม่วางไปขาก็บุญแล้ว เฮ้ยไม่โดน เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ผมจะตะลึงไปเลย เฮ้ยไม่โดนโอ้โหตัวสวยงามมาก ไม่แดกก็โอ้ยเหี้ยโดนปลายตีน สัตว์ผมจะตะลึงไปเลย มาโชว์ตายครับบอกมาโชว์ตาย มาอีกรอบนึงฮะ ก็เหมือนเดิมมันรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็มา โอเค มายืนรอเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน <coughs> ทำความลบอย่างสุดเท่ นี่ นี่ นี่นี่รอเลยนี่ ไม่ได้จะมาทีวะไอสัตว์ กูรอช้าเนี่ย เฮ้ยไม่สัตว์มาตอนไหนไอสัตว์ผมนี่ตะลึงไปเลย การแทงสูงฮะ ในอยู่ที่สูงไว้ลงเป็นล่างแล้ว เฮ้ย โอ้ยเฮียมันเริ่มเกมจะตายแล้วเหรอ ให้กูเล่นก่อนไอสัตว์ แอนนี่นี่แม่งโหดชิบหายเลยฟันไม่โดนสักรอบเลย แล้วเราเหวี่ยงบอลนะแล้วก็ปล่อยไปเลย ไอสัตว์ยังไม่เริ่มเลย วีดครับเกือบถูกจับแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยเฮียอุ้ยวีดเลยวางขา อุ้ย วีดปลายเท้าเฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่โดนไม่โดนครับ ถ้าโดนมีเฮเลย โอ้โดนอีกแล้วกู ไอสัตว์เอ้ย คุย เฮีย มาใหม่อีกรอบ เราไม่ยอมแพ้เราต้องเล่นต่อไป จนกว่าคลิปนี้จะจบครับ ถ้าใครสนใจเล่นกับผมก็โหลดตัวเกม Titan MLB RC มาเล่นนะฮะ ความสามารถพิเศษคือสามารถสร้างห้องได้สร้าง map ได้หรือสร้าง skin ได้นะ เราสามารถสร้างเป็นไททันได้ด้วยนะฮะ skin ไททันทับลงไป ปืนใหญ่นี่ยิงไม่ได้นะแค่ของประกอบในเกม สวยงามมาแล้วฮะนี่เราจะท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ ลงไปเลยไม่รอช้าแล้วไปฆ่าไอ้ตัวเล็กกระจิ๋วเร็วนี่ก่อน โอ้ยหนีก่อนเนอะกู อุ้ยมันเริ่มกูตายอ่ะ วิปริตมานี่กูมีเฮเลย อุ้ยดาบอันสง่างามกูจะไกลเกิน อุ้ยเกือบจะปลายตีน ไอสัตว์มันก็พลิกหลังจังเลยให้กูฟันไอ้ทอยทีเถอะ เหี้ย โอ้ยบินจังเลยสัตว์มึนหัวแล้ว ห้องน้ำอยู่ไหน ปวดหัวแล้วกูหมุนนานจัด อ๋อขึ้นกำแพงแล้วกูหาที่หลบก่อน ลงมาปุ๊บนี่ถูกจับแน่นอนไม่ต้องกลัว โอ้ยนั่นไงไม่ถูกจับฮะถูกเตะนั่นไงไอสัตว์เอ้ย เหี้ยไม่กูฟันมั่งเลย ไอสัตว์ มาแล้ว ฟันไอตัวนี้หานี่ก่อนเลยฮะ รอเลยเริ่มเกมไม่ถูกสับแล้วกู เฮ้ย เฮ้ยฟันไม่โดนนี่ขึ้นกำแพงแล้วกูอยู่ให้โง่เย็นนี่มาสวยแล้ว ขึ้นแล้ว ยังรอเปลี่ยนดาบก่อนอันดับแรกฮะดาบจะพังแล้ว โอเค เปลี่ยนดาบก็ยังดาบเหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยนนะฮะ มาฮะยินเสียงฮะตึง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 อยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ เราใช้จังหวะนี้ลงไปโอ้ยเกือบโดนตีนี่เหี้ย เฮ้ยไม่โดน โดนแล้วไอ้สัตว์ยังไม่ถึงครึ่งนาทีเดี๋ยวกูตายละ เหี้ย สัตว์ นมมึงใจเหลือเกินสัตว์เอ้ย มากันใหม่อีกรอบนะไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแพ้ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้จนกว่าจะท้อนะฮะ ยืนรอเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน เปลี่ยนดาบโชว์ฮะเปลี่ยนเล่นอ้าวเหี้ยค้างเลย แป๊บนึงฮะมัน frame rate นะ ยืนรอมาแล้วฮะลงเลย เอ้ยเกือบโดนตูดเลยเฮีย ไอ้กูฟันไม่ดีกลางตูดยิ่งดี ไอสัตว์ให้กูฟันเถอะมึงก็หมุนตัวจังเลย โอ้ยเกือบโดนไฟขา อุ้ยบิดปลายขาเลย อุ้ยเกือบจะจับเส้นเชือกได้แล้ว ไม่โดนไอ้ตรงนี้แหละคือความสวยบังเกิดแล้วโอ้ยแขนค้างครับ รอสักครู่มันเข้าห้องมาดิกูค้างเลย เอ้ยโอ้ยตายเลยเหี้ย เดินเลยกู ไอ้สัตว์เอ้ย ความยอมแพ้นี่มาเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เราจะไม่ยอมแพ้เราเคยบอกไปแล้ว ขึ้นไปเลยไต่ไปเลยนี่ โอเคใส่แว่นนะฮะแว่นสีสวยมาก เด็กหล่อเหมือนเดิมนะฮะผ้าคลุมอย่างเท่ สับ skin นี้สามารถหาได้ตามเว็บนะฮะกับดาบ ส่วนผมนี่หาได้ตามเว็บนะฮะ แต่บางครั้งอาจจะ bug นิดหน่อยนะเหมือนดวงตาคนนี้ bug นะฮะไม่ใช่ดวงตาที่ดวง skin นะฮะ จริงดวงตาผมสีแดงนะฮะไม่ใช่สีนี้ ไอสัตว์นี่ก็กระโดดจังเลย มาให้กูฟันนั่นหน่อยดิ เนี่ยแกะขายแล้วโอ้ยเหี้ยโอ้ยมันเริ่มเกมเลยไอสัตว์กูตายละ เรามาต่อใหม่ไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะไม่ยอมแพ้นะ สวัสดีก็จบเพียงแค่นี้ฮะ ดูแล้วอย่าลืมกด SUB กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ